มาออกแล้วขณะนี้ สิงห์สันโดษเป็นตัวนำ เฟอร์รารี่เป็นตัวที่สองคอสไฟที่สามไปสี่ขณะนี้เฟอร์รารี่ผ่านเข้ามาเป็นตัวนำสิงห์สันโดษเป็นตัวที่สองคอสไฟที่สาม ถัดไปเป็นนินชัยวงศ์คงไปสามเฟอร์รารี่ผ่านเข้ามาเป็นตัวนำนินชัยวงศ์เป็นตัวที่สอง สิงห์สันโดษเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นคอสไฟ ที่โค้งไป10จอกทางตรงขณะนี้ นินชัยวงศ์ผ่านเข้ามาเป็นตัวนำขณะนี้นินชัยวงศ์เป็นตัวนำสิงห์สันโดษเป็นตัวที่สองขณะนี้นินชัยวงศ์เป็นตัวนำสิงห์สันโดษเป็นตัวที่สองขณะนี้นินชัยวงศ์เป็นตัวนำเฟอร์รารี่เป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่10เที่ยวสุดท้าย นินชัยวงศ์หมายเลข5ชนะที่1เวลาวิ่ง 0.59.82 วินาที คอสไฟหมายเลข1ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 0.59 วินาที เฟอร์รารี่หมายเลข2ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 0.61 วินาที